สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมตู้เสียงกลาง TD1 12 นิ้วนะครับนี่ อยู่ในเซต8ครับวันนี้ครับนี่ สวยๆครับกับงานสีโจตันนะครับไม้อัด 20 มิลนะครับนี่กับไม้ดีทีเด็ด7ชั้นคุณภาพไม้อัดแท้นะครับนี่ เวลาว่าแขวนก็จะสวยประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับงานสีโจตันนี่สวยครับนี่ครับดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับงานสีโจตันตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับนี่ตะแกรงปั๊มโรงงานแล้วก็มีฟิลเตอร์แถมให้นะครับ ฟิลเตอร์ให้สวยครับเป็นฟิลเตอร์แท้ครับ ติดฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยครับตัวนี้ ชุดแขนโรงงานนะครับนี่สลักลูกปืน นี่หูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับเพจหลบฝน เดี๋ยวเป็นเพจหลบฝนที่สวยครับงานสีโจตันชุดแขนโรงงานนะครับนี่สีที่เราพ่นนี่คือไม่ต้องประหยัดสีครับนี่ครับเป็นงานสีโจตันที่สวยครับ แพงหน่อยครับในบรรดาสีครับ <laughs> สีโจตันนี่ครับ แพงหน่อยแต่ก็คุ้มกับงานที่เราผลิตแล้วก็ทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดกับความเหมือนที่แตกต่างครับนี่ครับนี่กับความแตกต่างของหลายๆจุด นะครับกับชุดอุปกรณ์ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนี่ครับนี่ เวลาแขวนเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ8ใบนะครับ ดูมุมไปไกลครับนี่ครับเวลาแขวนก็จะสวยประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เวลาเอาขึ้นแขวน8ใบ เซต8คูณ8 4คูณ4นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ TD1 12 นิ้ววันนี้อัปเดตโปรโมชั่นวันที่ 8 กรกฎาคม ยามเช้าๆนะครับนี่ครับพาชมคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เสียงกลาง TD1 ก็ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 3,599 บาทนะครับลำโพง 350 วัตต์แรม Unit คอม CC network ในตัวด้วยชุดแขนก็จะโค้งแบบนี้ครับโค้ง รับกับไม้นะครับ นี่งานสีโจตันที่สวยครับเนื้อสีนี่ไม่ต้องประหยัดครับเราพ่นเต็มที่เลยนะครับนี่ มีสายยูชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนี่ครับครบเซต อุปกรณ์แขวนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหูจับเหล็กแล้วก็พิเศษเนี่ยนะครับข้างหลังนี่ตรงหูจับนี้เป็นไม้อัด 20 มิลนะครับงานสีโจตันเพจหลบฝนนะครับชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนี่ครับปรับองศาได้ นะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับลูกค้าที่กำลังมองหาตู้เสียงกลาง TD1 12 นิ้ว1x1 ลำโพง 350 วัตต์แรม Unit คอม CC network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานเราจะอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม1ใบ 3,599 บาทนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานส่วนโปรโมชั่นแพ็กเกจ4ใบก็อยู่ที่นะครับ 13,999 บาทแพ็กเกจ4ใบนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับ นะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆของ TD1 12 นิ้วเดี๋ยวเวลาแขวนเขาจะโค้งรับกันแบบนี้ครับ หน้าโค้งก็จะโค้งรับตรงๆแบบนี้ครับนี่ให้ดูทุกจุดแบบนี้ โค้งให้สวยแบบนี้นะครับ นี่ครับเราสามารถปรับองศาได้ให้ตู้ตรงเลยก็ได้นะครับตู้ตรงตู้โค้งนะครับแขวนเป็นลายเล่หรือว่าแขวนตรงหรือว่าตั้ง stack ได้ครับสามารถตั้ง stack แบบนี้ได้ครับ นี่กับหัวแบบนี้ครับตั้ง stack หลังตู้ได้ นะครับ ส่วนท่านต้องการ แนวเสียงแบบไหนก็สั่งทำได้ตามที่ต้องการนะครับ สำหรับเจ้า TD1 12 นิ้วเป็นตู้ลำโพง1คูณ1นะครับ1คูณ1 12 นิ้วนะครับอุปกรณ์ครบเซตพร้อมใช้งาน ไม้ที่ใช้ก็คือเป็นไม้ดีทีเด็ด7ชั้นคุณภาพนะครับ เนื้อไม้ก็ตกแผ่นละ1,050 บาทนะครับ1,050 บาท นี่ตรงนี้ไม่อัด20 มิลครับสวยๆครับดูเนื้องานใกล้ๆเลยครับรายละเอียดของงานครับ สีที่เราเลือกใช้จะเป็นสีโจตันเหมือนเดิมนะครับยังเป็นคุณภาพที่เราเลือกใช้นะครับราคาสูงแต่ว่าทำเนื้องานออกมาแล้วมันจบนะครับจบเนื้องาน นะครับสีโจตันนี่คือทำเสร็จแล้วก็จบ งานได้สวยนะครับ นี่นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอัปเดตโปรโมชั่นวันที่ 8 กรกฎาคมยามเช้าที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง TD1 12 นิ้ว นะครับ1คูณ1นะครับ 3,599 บาทพร้อมดอกพร้อมใช้งานขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ